สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งครับ ก็วันนี้ แต่งหน้ามาแล้วเรียบร้อยเนาะทำอะไรดีล่ะวันนี้ ก็ร้อนมากวันนี้ที่เยอรมันคือแบบ 30 กว่าองศา แต่ว่าปีนี้โชคดีมากที่อากาศมันไม่ค่อยแบบร้อนแบบ extreme เหมือนปีที่แล้วแบบมันจะทะยานไปถึง 40 เนาะก็โอเคแล้วไม่อยากบ่นมากเพราะเดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าตอแหลดัจจริตอยู่เมืองไทยนี่คือแบบจริงๆ คือมันก็ดีกว่าเมืองไทยเยอะครับ ในเรื่องของอากาศเนาะก็ <laughs> อีกแล้วช่วงนี้ทำไมใช้เงินแบบอย่างนี้วะ ก็พอดีเพื่อนสาวนะครับ ที่สนิทเนาะเขาไปเที่ยว outlet ที่เมืองแม็กซิงเกิลนะครับ ที่ประเทศเยอรมันเอ็ดไม่ได้ไปกับเขาด้วยนะครับพอดีวันนั้นเอ็ดต้องทำงานเนาะก็เลยฝากไปบอกเธอถ้ามันเย็นเนี้ยก็ดูมาให้ฉันหน่อยเด้อเราก็เกรงใจเนาะแต่ว่าก็สั่งไปได้อย่างหลายอย่างเลย แต่ว่าได้มาแค่อย่างเดียวนะครับ ก็เป็นอย่างเดียวที่เราอยากได้ก็คือแบรนด์ Prada เคยเล่าไปแล้วนะครับคลิปที่แล้วไปดูได้ว่าแบบว่าประวัติย่อๆของแบรนด์ Prada เนี่ย เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็มาเปิด unbox เลย ถุงมันก็จะเน่านิดนึงนะครับ เพราะว่า ชีก็ไปเดินทางมาเนาะหลายผ่านหลายประเทศผ่านสวิตผ่านหลายเยอรมันผ่านฝรั่งเศสมันก็จะแบบเหี่ยวเหี่ยวนิดนึงนะครับ เป็นถุง outlet ด้วย ก่อนอื่น ก็ได้มาครับ receipt เวลาไปซื้อที่ Prada Outlet ก็ได้ receipt อย่างนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นใบส่งใบเสร็จอะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็ เดาออกกันไหมเนี่ยแทนแทนแทนเซอร์ไพรส์ เดาไม่ออกแน่เลยอ่ะเพื่อนๆอ่ะ เพราะว่า เอ็ดดี้เป็นคนแบบ unpredictable มากนะคะ เพราะว่าเพื่อนยังเดาไม่ออกเลย เพราะอันเนี้ยเขาไปดูในช็อปมามันมีหลายสีมาก แต่เขาไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นสี <laughs> น่ากลัวไหมเพื่อน มันคือสีชมพูบานเย็นค่ะ แต่คนที่กล้าที่สุดคือฉัน แต่ซื้อมาก็ช็อกนิดนึงนะ เพราะสีมันแบบ เพื่อนผมมึงกล้าใช้เหรอทำไมจะไม่กล้ามันไม่ได้มีคนมาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ตำรวจไม่มาจับเราก็กล้าใช้สิทำไมถึงไม่กล้าใช้น้องก็น่ารักดีเนาะพอดีเห็นอีกแล้วนะครับดูคลิปของ Stone Editor คือพี่ปืนเขาเป็นบรรณาธิการอยู่หนังสือ Vogue Thailand นะครับเอราชอบสไตล์พี่เขามากแล้วแบบว่าก็ติดตามเขามาเป็นปีแล้วล่ะแล้วก็เคยเห็นพี่ปืนอ่ะใช้รุ่นนี้แต่มันเป็น สีชมพูนมเย็นอ่ะเราจะสอนรูปให้ดูแต่นี่กูบานเย็นเลยค่ะ ก็เลยแบบแต่มันก็น่ารักดีนะแล้วแบบใส่กับเสื้อประมาณแบบสีฟ้าสีฟ้าอย่างเงี้ยเวลาไปทะเลเนาะเวลาไปกินทะเลไปจิบมาการิต้าอะไรเงี้ยก็ถืออย่างนี้แค่อันเดียวเนาะแบบ ไม่ต้องกลัวว่าสมมุติว่าดิ้งหกใส่อย่างเงี้ยไอ้ผ้าบากาดีนเนี้ยมันทนอยู่แล้วนะซักมือซักเอาตีนซักเอาผงซักฟอกซักอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรเพราะเอ็ดอะคุ้นเคยกับผ้าตัวนี้นะครับเพราะว่ามี ปราด้าที่เป็นผ้าบากาดีนอย่างเงี้ยหลายใบแล้วก็เลยรู้ว่าเขาทนมือทนตีนจริงก็เลยถ้าซื้อมาใช้ไปทะเลเนาะข้างในเขาก็จะยัดกระดาษไว้ให้เป็นทรงแต่เพื่อเอ้ามีนี่ด้วยแต่ มันไออย่างเงี้ยมันไม่เป็นทรงอยู่แล้วเนาะเราก็ไม่ต้องซีเรียสพอเอาออกก็จะ เอาออกก็จะอุบาทเลยค่ะเหี่ยวเลยค่ะเป็นอย่างเงี้ยเป็นถุงแบบเหมือนใส่เครื่องสำอางใส่ของแบบเล็กๆน้อยๆแต่มันฟิตเยอะมากเลยนะเพราะมันเป็นทรงกระบอกอย่างเงี้ยครับเวลาไปซื้อปราด้านะครับเพื่อนๆก็จะได้ไอ้ certificate card อย่างนี้มานะครับเหมือนซื้อที่นี่เลยซื้อที่ช็อปกับซื้อที่ outlet เหมือนกันนะได้ของเหมือนกันเลยแล้วที่ outlet มันลดเยอะมากราคานี้นะครับถ้าในช็อปมันอยู่ประมาณ320ยูโรแต่อันนี้ได้มาถูกมาก165คิดดูดิลดประมาณ 50% อ่ะก็แบบ แล้วในช็อปอะเราจะส่งรูปให้ดูมันจะมีสีเบจ เบจอมทองกับสีน้ำเงินซึ่งสวยทั้งสองสีเลยสีน้ำเงินน่ะสวยมากแต่เอสแบบอยากได้สีชมพูอะทำไม ใจไหมแล้วก็จะได้ไอ้ card ตัวนี้นะครับเป็นนี่ ให้ดูเลยก็ได้เลขใครจะเอาก็เอาไปอะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็จะเป็น แท็กประมาณนี้นะคะ เราจะใส่ให้ดูด้วยว่ามันฟิตอะไรบ้างแต่ว่าเอสอะคือ รุ่นนี้มันจะต่างจากตัวในช็อปก็คือไอตัวในช็อปมันจะมีสายหนังอีกสายหนึ่งที่เอาไว้ถือโดยเฉพาะแต่อันนี้ก็ถืออย่างนี้ก็ได้ไม่ disturb me เนาะ เรารีวิวก่อนละกันว่า มันเป็นยังไงนะครับก็ detail มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นผ้าเนาะตรงนี้เป็นผ้าตรงนี้เป็นหนัง Saffiano ก็คือหนังปั๊มลายวัวนะครับแล้วก็หัวมันก็คุณภาพปราด้าครับก็ดีแหละถ้าไม่ดีก็ส่งกลับแค่นั้นแหละ เพราะว่ามันก็มีเนาะมันเป็น high-end ก็จริงแต่ว่ามันก็มีบางทีก็ของเขาไม่ดีเอสเคยเจอตอนไป ซื้อที่โรงงานที่มอนเตวาชีนะครับที่ประเทศอิตาลีแล้วแบบว่า มันไม่ได้ของไม่ดีแต่เขาอะเอ็ดซื้อเยอะมากแล้วเขาแพ็คใส่ผิดสีให้เอ็ดก็เขียนอีเมลไปสาบแบบแรงมาก ชีก็บอก เออ if you are available we send แบบว่า DHL to pick up at your door คือแบบ service แบบขนาด outlet นะ ยัง luxury เอ็ดก็เลยแบบเออประทับใจแบรนด์นี้คือแบบ customer service หลังการขายดีมากนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นตาข้าวหลามนะครับปราด้ามิลาโน1913 ที่เคยเล่าไปนะครับ อันนี้สตง stitch ก็เนี่ยครับ งานถุงผ้า 20 บาทเมืองไทยก็คล้ายๆกันแหละ แต่ว่าเขาก็ pay attention in detail นะ พวกอะไหล่เงินเห็นไหม ก็จะมีเขียนคำว่า Prada ข้างในก็จะมีเขียนอันนี้ด้วย นี่มีป้าย Prada นะคะใครช่วยบอกเอ็ดทีว่าอันนี้มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ามันใส่อะไรเพื่อ การขโมยเหรอ หรือว่าป้ายอะไรสักอย่าง มันมีอะไรสักอย่างข้างในแต่ก็เปิดไปไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เปิดไปไม่ได้อ่ะ ก็ไม่เปิดละกัน ไม่ได้เขียนด้วย ปกติมันจะมีป้าย tag เล็กๆเขียนอยู่นะว่า made in อะไร ก่อนนะ ขอดูเผื่อมีซ่อน มันเคยมีป้ายอยู่เนาะ แต่เขาตัดออกไอ้ป้ายสีขาวเนี่ย ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส Made in Cambodia หรือเปล่า <laughs> เนี่ยฐานก็เนี่ยครับ ใหญ่อยู่นะ ประมาณ 25 เซนติเมตรนะ ความสูงและความประมาณ 20 ใส่ของได้เยอะมากเลยเดี๋ยวเอจะลองใส่ของให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันใส่อะไรได้บ้างเนาะก็ต้องมี selfie stick นะครับกันตายไป vlogging ให้เพื่อนๆดูด้วย ใส่ได้ค่ะ สบายๆเลย selfie stick ไม่ได้เล็กนะ power bank กระเป๋าตังค์บาแรกนะคะ ของบาลีค่ะ เน่ามากตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อกระเป๋าตังค์ใหม่นะคะเพราะของเก่าโดนอีโจรสารเลวขโมย <laughs> Hermès Kelly ฉันไปฉันยังแบบไม่ get over it นะคะ แล้วก็นี่แว่นกันแดดมันใส่ของได้เยอะมากเธอเอาจริงหน้ากากนะคะทำเองของ Hermès นะคะใส่ไอ้นี่ก็ได้เขาเรียกว่าอะไรนะสเปรย์นะคะสเปรย์ที่แบบว่าแอลกอฮอล์100%พูดเล่น 70%เท่านั้นละตอแหล ใส่อะไรอีกอะลิปมัน มันใส่ได้เยอะมากเนี่ย สมมุติใส่แล้วนะ ยังไม่ max นะ มันยังได้อีกนะ จะใส่แบบกระเป๋าตังค์ใบใหญ่ก็ได้นะนางนกกระจอกเทศ มันจุมากจริงๆ ถ้าใส่เยอะมันจะสวยนะ ใส่ให้มันอ้วนๆอ่ะจะสวยกว่าเราก็ใส่แบบจุเลยเนาะ แล้วก็รูดนะครับ ก็มีความ secure มาก ถืออย่างนี้ก็น่ารักแล้วล่ะ เพื่อนๆว่าไงเอ็ดว่ามันน่ารักมากเลยนะ เนี่ย สีมันแรงไปปะแต่ว่าอันนี้ซื้อมาจาก outlet นะซึ่งไกลมาก คือไปเปลี่ยนไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็ต้องรับไว้ใช้เนาะ แต่เราจะใช้วันนี้เลยแหละมันน่ารักดีอะชอบเนาะแต่งตัวประมาณนี้เก๋ๆแล้วก็แบบถือกระเป๋าสีชมพูนะคะอาจจะแบบ นี่นะเป็นคนตอแหลค่ะก็อะไรคะเท่าไหร่ครับพี่เวลาไปซื้อไอ้นี่น้องผลไม้ตามตลาดนัดเนาะเวลาแบบใครเป็นสาวออฟฟิศนะลงมาใต้ตึกแล้วก็ซื้อผลไม้เท่าไหร่คะพี่อ่ะ20 บาทเหรอคะได้ค่ะ ควักตังค์อะค่ะเอาไป100ไม่ต้องทอนค่ะหนูรวย เก๋อยู่นะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนสำหรับคลิป รีวิวกระเป๋าปราด้าเป็น cosmetic pouch ป่ะอันนี้หรือว่าอะไรเราหาชื่อรุ่นให้อีกทีเนาะไม่แน่ใจเราจะเขียนไว้ให้ข้างล่างว่ามันชื่อรุ่นอะไรครับแต่ว่าเอ็ดว่ามันก็น่ารักดีเนาะ ก็ไม่ค่อยเห็นมีคนใช้เห็นพี่ปืนนี่แหละใช้แล้วก็บล็อกเกอร์คนอื่นก็ยังไม่ค่อยใช้เอ็ดว่ามันแบบมันดูเท่ๆแล้วมันไม่ต้องระวังดีเนาะแล้วราคาคือราคาเต็มในช็อปอะมีสีเยอะมากนะแต่ว่า อย่างที่บอกว่าราคาเต็มในช็อปมัน320ยูโรก็ประมาณเกือบ10,000เนาะซึ่งกระเป๋าอย่างเงี้ยมันไม่ควรจ่าย10,000อันเอ็ดแบบเห็นมันประมาณ160อะเพื่อนคนอื่นเขายังบอกเลยว่าแพงเอ็ดก็บอกไม่เป็นไรแต่เอ็ดมันไอของที่เป็น high-end อะเราไม่ได้จ่าย เพราะว่ามันคุ้มค่ากับราคาหรืออะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไร satisfaction fee อะเหมือนเราจ่ายค่าแบบค่าความพึงพอใจอะเราก็พร้อมที่จะจ่ายแต่เอ็ดว่ามันน่ารักมากเลยค่ะแล้วมันก็เหมาะกับ ความชะนีของเรามากนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage 365 ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับจะมีอะไรดีๆมาฝากก็ วันนี้ลาไปก่อนครับ บายเจอกัน